สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำข้อสอบแบบเติมคำกันอีกนะคะ วันนี้ก็เป็นตอนที่ สาม แล้วเนาะ ช่วงนี้ก็แต่ทำข้อสอบแบบนี้บ่อยนิดนึงนะคะ เพราะว่ามีเพื่อนของเราหลายคนใกล้สอบนะคะนะคะ การเตรียมตัวไปสอบนะคะ ก็ต้องทำแบบฝึกหัดแบบนี้แหละค่ะ ทำบ่อยๆนะคะ พอไปถึงวันสอบจริงๆนะเราก็ จะไม่รู้สึกตื่นเต้นนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะสอบเนาะเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยค่ะ วันนี้จะเป็นเรื่อง Lås ud นะคะ lås ud นะคะ ไม่ได้หมายถึงออกไปล็อกอะไรนะคะ แต่มันหมายถึงเเข้าไม่ได้ค่ะ มันหมายถึงเข้าไม่ได้นะคะ ก็คือเหมือนเราลืมกุญแจแล้วเราเข้าไม่ได้นะคะ Jeg er låst ude นะคะ ฉันเข้าไม่ได้แบบนี้นะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดู กล่องของคำ ที่จะไปเติมกันก่อนนะคะนะ ก็เป็นเทคนิคส่วนตัวของกระต่ายนะคะกระต่ายชอบจะมาดูคำศัพท์ก่อนว่าเรารู้อะไรบ้างนะคะ นะคำแรกเลยนะคะ fordi ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะคะ fordi ก็คือ แปลว่าเพราะว่าใช่ไหมเป็นอะไรคะ เป็น conjunction ใช่ไหมคะอ่าแล้วก็ kold นะคะ แปลว่าหนาวเย็นนะคะ เป็นอะไรคะ เป็น adjective นะคะอ่า stor นะคะ stor นะคะ เป็นอะไรคะ อ่าเป็น adjective เหมือนกันนะคะ แปลว่าใหญ่ใช่ไหมคะ แล้วก็ grim นะคะ grim อ่าน่าเกลียดนะคะ ก็เป็น adjective อีกแล้วนะคะนะ ต่อไปนะคะ luk lukke นะคะอ่าปิดใช่ไหมคะ เป็น verb นะคะอ่า lille นะคะ lille นะ เป็น อ่า adjective อ่าแปลว่าน้อยเล็กนะคะ อ่าเป็น adjective นะคะอ่า vigtigt นะคะ vigtigt นะสำคัญใช่ไหมคะ เป็น adjective อีกแล้วค่ะอ่า hvor นะคะ นอกจากเป็นอ่า hoved spørgsmål แล้วนะคะ มันยังเป็นคำเชื่อมได้ด้วยนะคะ conjunction นะคะ ก็แปลว่าที่นั่นแหละค่ะ conjunction นะ อ่า når นะ når เป็นอะไรคะ เป็นคำเชื่อมเหมือนกันนะคะ แปลว่าเมื่อใช่ไหมคะ แล้วก็ let นะคะอ่าแปลว่าน้อย เอ้ยแปลว่าง่าย แปลว่าสะดวกนะคะ แปลว่าง่าย แปลว่าสะดวกนะ อ่า เป็นอะไรคะ เป็น adjective นะคะอืมก็ open นะ open เปิดใช่ไหมคะ เป็น verb เนาะ แล้วก็ så นะ så เป็นได้ทั้ง conjunction นะคะ แล้วก็ adverbial นะคะ แปลว่าดังนั้น แล้วก็นะด้วยเหตุนั้น ด้วยเหตุฉะนี้อะไรก็ว่าไปนะ อ่า warm นะคะ warm ร้อนใช่ไหมคะ ก็เป็น adjective เหมือนกันค่ะ โอ้ยวันนี้ adjective เยอะมากเลยนะคะ สงสัยเราจะต้องมาดูกันที่ความหมายแล้วแหละ เพราะว่าอ่าถ้ากลุ่มคำที่มีหน้าที่เดียวกันเยอะแบบนี้นะคะ เรื่องความหมายก็สำคัญเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านกันเลยค่ะ Lås ud นะคะ เข้าไม่ได้นะคะอ่าเรามาดูกันนะคะ อะไรมันเข้าไม่ได้นะคะ อะไรมันเข้าไม่ได้เนาะอ่า เริ่มอ่านตั้งแต่ตัวอย่างนะคะ Lone Jensen har en lille restaurant hvor det hvor der kommer mange gæster นะคะอ่า Lone Jensen นะคะ มีอะไรคะ ร้านอาหารเล็กๆแห่งหนึ่งนะคะ ที่เอ่อ kommer mange gæster นะคะ ก็คืออะไรคะ มีแขกเข้ามาเยอะแยะเลยนะคะ มีแขกเข้ามาเยอะเลยในร้านของเธอนะคะ Lones Restaurant er nemlig meget populær นะคะ og ligger i et hyggeligt hus i Odense นะคะร้านอาหารของ Lone นะคะถ้ามี S ตามด้วยชื่อแบบนี้คือแสดงความเป็นเจ้าของนะร้านอาหารของ Lone อ่า nemlig meget populær นะคะทำไมคะอ่าเป็นที่นิยมเป็นที่รู้จักมากๆเลยนะคะ แล้วก็อยู่ในบ้านนะคะ hyggeligt sted นะคะ อยู่ในบ้านที่อบอุ่นนะ ประมาณนี้อยู่ในบ้านที่อบอุ่นในอูเดนเซนะ På første sal over restauranten er det en lejlighed. Her bor Marianne og hendes søn Sebastian på seks år นะคะอ่าในชั้นแรกนะคะ ในชั้นแรกที่อยู่บน restaurant นะคะนะ มีอะไรคะ มีเป็น lejlighed อยู่นะคะ ที่นี่นะคะ มีอะไรคะ มาริอัน แล้วก็ลูกชายของเธอนะคะ เซบาสเตียนหก หกขวบนะคะ อยู่ที่อาศัยอยู่ใช่ไหมคะ อาศัยอยู่ใน lejlighed ข้างบน restaurant นี้เนาะต่อนะคะ Lone møder tidligt แล้วก็มีช่องว่างให้เติมแล้วนะคะ De altid er mange ting at ordne før restaurant åbner นะคะทำไมคะ Lone ทำไมคะ ต้องมาทำงานแต่เช้าเลยนะคะ แล้วก็เว้นว่างไว้นะคะ มีคอมมานะคะ เห็นไหมมีคอมมานะ De altid er mange ting at ordne นะคะ มันมีหลายสิ่งนะ mange ting ก็คือหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องจัดการนะคะ for นะคะ ก่อนที่ทำไมคะ ร้านอาหารจะเปิดนะคะ ก่อนที่ร้านอาหารจะเปิดเนาะ หลังคอมมาอีกแล้วนะคะ หลังคอมมาอีกแล้ว ตรงนี้เป็นอะไรคะ พิจารณาข้างหลังประโยคนะคะ เป็น S เอ่อ A นะคะ แล้วก็ V นะคะ R ใช่ไหมคะ ประโยคแบบนี้เป็นประโยคแบบ listening นะเนี่ย เป็น listening นะคะ S A V นะ แน่นอนค่ะ ข้างหน้าต้องเป็น conjunction แน่ๆเลย conjunction ของเราวันนี้มีอะไรบ้างคะ มี มี มีสองตัวเองเนาะ มี not กับ อ่า fordi นะคะ fordi นะคะ อืม ประโยคมันแสดงเหตุผลซึ่งกันและกันหรือเปล่านะคะ Lona møder tidligt เอ่อ เพราะว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องเตรียมนะคะ ก่อนที่ร้านอาหารจะเปิดนะคะ ใช่นะคะ เป็นเหตุเป็นผลกันเนาะ ใช่ไหมคะ เราต้องตื่นแต่เช้า เพราะว่าต้องมาเตรียมของ ใช่ไหมคะ คือแสดงเหตุผลซึ่งกันและกันเนาะ ตัวแรกก็ใช่เลยนะคะ fordi นะ ต่อนะคะ For example นะคะ Renser hun grøntsager så de er klar นะคะ มีช่องว่างอีกแล้วนะคะ Gæsterne bestiller maden นะคะ อ่า ประโยคจบแค่นี้นะคะ ยังมีไอ้นี่อีกแล้วค่ะ คอมมาอีกแล้วนะคะ แล้วก็ gæsterne นี่เป็น เป็น เอ่อ substance เอ่อ เป็น subject ใช่ไหมคะ gæsterne นี่ก็ terne นี่พหูพจน์นะ เป็นแบบ flertal นะคะ แขกหลายๆคนเลยนะคะ อ้าว ยังไม่ได้แปลข้างหน้า อ่า ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างนะคะ เช่น ทำไมคะ ล้างผัก ใช่ไหมคะ นะ แล้วก็ อ่า เพื่อที่จะได้ เอ่อ คลา เพื่อที่จะได้พร้อม เพื่อที่จะได้พร้อมนะคะ แล้วก็เว้นว่างไว้นะคะ gæster สั่งอาหารนะคะ bestille สั่งอาหาร แขกสั่งอาหารนะคะ นะ อ่ะ แน่นอนแหละว่า ทำไมคะ ต้องมี conjunction นะคะ เหลือตัวเดียวด้วยนะคะ เหลือตัวเดียวด้วยง่ายเลยนะคะ นะ ลองเติมดูค่ะ เดี๋ยวมาทวนอีกที ใช่ไหม อ่า ตรงนี้อ่าเพื่อที่จะอ่า for example นะคะล้างผักเพื่อที่จะพร้อมเมื่อลูกค้าสั่งอาหารใช่ไหมคะ อ่าต่อนะคะ Men en en lørdag formiddag skete noget farligt นะคะแต่เมื่อวันเสาร์นะคะ เมื่อวันเสาร์ใช่ไหมคะ นะ ก่อนเที่ยงนะคะ ske ก็คือเกิดขึ้นใช่ไหมคะ มีอะไรเกิดขึ้น บางสิ่งบางอย่างนู้นก็บางสิ่งบางอย่าง มีบางอย่างอันตรายนะคะ farligt อันตราย มีบางสิ่งบางอย่างอันตรายเกิดขึ้นนะคะ Lone skal stege fiskefileter นะคะ Lone เนี่ยจะต้องทำไมคะ ทอดปลานะคะไอ้ fiskefileter นะคะ ทอดปลานะ แล้วก็มีช่องว่างนะคะ Hun tænder for en gryde med olie นะคะทำไมคะ Hun เธอก็เปิด อ่า tænder นะคะ เปิดใช้กับเปิดไฟ เปิดไฟฟ้านะคะ เปิดไฟฟ้านะคะ อ่าสำหรับหม้อที่มีน้ำมันใช่ไหมคะสำหรับหม้อที่มีน้ำมันนะ อ่า มีคอมมาอีกแล้วนะคะ มีมีคอมมาอีกแล้ว เนาะ ตรงนี้ เอส วี นะคะ ตรงนี้ให้เป็นกรรมเลยนะคะ for in เอ่อ gryde นะคะ ตรงนี้ให้เป็นกรรมไปเลยนะคะ ยังไงคะ ไปดูที่กล่องข้อความค่ะ มีเหลือไหนมั่ง fordi ไปแล้ว เนาะไปแล้ว så เนี่ยค่ะ så ที่เราเป็นได้ทั้งสองอย่างนะคะ เป็นได้ทั้งสองอย่างเนาะ อ่า เหลืออันเดียวแล้วค่ะ เราใส่ så เลยค่ะ เดี๋ยวลองมาอ่านทวนอีกทีนะคะ อ่าโลน่าเนี่ย โลน่าเนี่ยจะต้องทำไมคะ จะต้องทอดปลานะคะ fiskefileter นะคะ ดังนั้นเธอก็ไปเปิดอะไรนะ ไปเปิดไอ้หม้อที่มีน้ำมันนะคะ ก็คือน่าจะเปิดไอ้ komfur นะคะนะ ต้องไปเปิดหม้อที่มีน้ำมันนะคะ Derefter går hun ud i gården นะคะ med affald, men hun glemmer at tage nøglen med นะคะ nøglen med นะ อ่า หลังจากนั้นนะคะ เธอก็ไปที่ โก โก โกนะคะ ก็คืออะไรคะ ฟาร์ม หรือว่าไร่นาอะไรก็ได้ แต่ที่ต่างประเทศก็จะเป็นฟาร์มใช่ไหมคะ นะ พื้นที่ อ่า แถวแลนแถวแลนปุยนะ แถวแลนนะ med Affald นะคะก็คือขยะนะคะอ่าเธอเดินไปกับขยะนั่นเองนะคะ แต่เธอลืมหยิบกุญแจไปด้วยเนาะ Da hun skal ind igen, er døren låst, og hun kan ikke komme ind นะเมื่อเธอจะกลับมาข้างในอีกครั้งหนึ่งนะคะ ประตูมันก็ล็อกแล้วเธอก็ไม่สามารถเข้าไปได้เนาะ Lona bliver meget nervøs, for det kan gå ild นะคะ i den จุดจุด olie i gryden นะคะ Og måske i køkkenet og hele huset เนาะทำไมคะโลน่าเนี่ยก็รู้สึก nervous นะคะ รู้สึกเอ่อกังวลใจนะคะ nervous แปลว่าประหม่านะคะ แล้วอ่ากังวลใจนะคะ ทำไมคะ เพราะว่ามันสามารถที่จะทำไมทำให้เกิดไฟได้นะคะอ่า ild นะคะ ild นี่แปลว่าไฟนะคะ ไฟไหม้นะ ไฟไหม้ทำให้เกิดอาจเกิดไฟไหม้ได้นะคะ i den i den จุดๆๆแล้วก็ olie i gryden นะคะ เกิดไฟไหม้ในไหนคะ ในไหนคะ เอ่อ ดูคำนี้ให้ดีนะคะคำว่า den คำว่า den แล้วตรงนี้ก็เป็น oil oil เป็นอะไรคะ เป็น substantive ใช่ไหมนะ เป็นคำนามใช่ไหมคะ นะ มีตัวนี้เป็นตัวเจาะจง แปลว่าอันนั้นอันนี้นะ แปลว่าอ่า แปลว่าอันนี้นะคะ den ตรงนี้ให้คิดไว้เลยค่ะ มันจะต้องเป็น adjective นะคะ adjective ขยายคำนามอยู่แล้วนะคะ ขยายคำนามอยู่แล้วนะคะ แล้วยิ่งมี den เข้ามาอ่าอยู่ข้างหน้าเนี่ย ยิ่งเป็นอะไรคะคำนามอ่ายิ่งเป็นการเจาะจงนะคะ เจาะจงเฉพาะชี้เฉพาะของคำนามนั้นๆ เข้าไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะต้องเป็นที่ว่างๆ จะต้องเป็นส่วนที่ขยายคำนามนะคะนะอ่าเรามาดูกันนะคะเอ่อ adjective มีโคตรเยอะเลยนะเอ่อเอ่อเขาอ่าก็คือทำไมคะ มันอาจจะทำให้เกิดไฟในในหม้อน้ำมันใช่ไหมคะ olie i gryden นะคะ แปลว่าน้ำมันมันต้องทำไมคะ มันจะเกิดไฟได้น้ำมันมันต้องทำไมคะ อ่า ต้องต้องข้นต้องเย็นไหม น้ำมันต้องใหญ่ไหม น้ำมันต้องน่าเกลียดไหม น้ำมันต้องน้อยไหมนะคะ หรือน้ำมันอ่า ต้องร้อนไหมนะคะ อันนี้น่าจะเหมาะที่สุดแล้วค่ะ น้ำมันต้องร้อนนะคะ มันถึงจะทำให้เกิดเป็น เกิดไฟได้นะคะ เป็น warm นะคะ โอเค นี่มี <laughs> มี adjective เยอะก็ไล่เยอะนิดนึงนะคะ แต่บางคนก็แบบเจออ่านปุ๊บเข้าใจปั๊บไปตอบ warm เลยก็ได้เหมือนกันนะ ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็บอกว่าอ่ามันอาจจะทำให้ครัวหรือว่าบ้านเนี่ยทำไมคะ ไหม้ได้ทั้งหลังเลยนะคะ I samme øjeblik kommer Sebastian og Marianne ned i gården นะคะ ทำไมคะ ในเอ่อ ใน øjeblik øjeblik คืออะไรนะกระพริบตาหนึ่งเอ่อสักพักหนึ่งนะคะ ก็ซีบาสเตียนกับไมอันก็เดินลงมาที่ที่ฟาร์มนะคะ Lona fortæller dem at hun er uh, låst ud og at de er de er เว้นวรรคไว้นะคะ at komme ind for det går ild i olien นะคะ ทำไมคะ โลน่าเนี่ยก็บอกพวกเขานะคะว่าเธอเนี่ย เข้าไม่ได้นะคะ เห็นไหม hun er låst ude นะคะ เวลาใช้เขาใช้แบบนี้เลยนะคะนะ hun er låst ude นะคะเขาเข้าเธอเข้าไปไม่ได้นะคะ อ่าแล้วมันทำไมคะ det er มันทำไมคะ มันทำไมที่เราจะต้องเข้าไปให้ได้ใช่ไหมก่อนที่ก่อนที่เอ่อมันจะเกิดไฟที่น้ำมันใช่ไหมคะก่อนมันจะเกิดไฟที่น้ำมันเราต้องเข้าไปให้ได้ใช่ไหมคะนะมาดูโครงสร้างประโยคง่ายๆก่อนนะคะ S V อ่ะแล้วก็อะไรคะ ควรจะเป็น A ใช่ไหมคะถ้า A อ่ะถ้า V มันติดกับ S แบบนี้แล้วนะคะนะ ไปดูกล่อง อ่า คำกันค่ะมีอันไหนเป็น adverbial มั่งไหมคะ เอาไม่มีเลย <laughs> ไม่มีเลยนะคะเราจำได้ไหมคะมันจะมีอ่า adjective นะคะ adjective บางตัวสามารถเป็น adverbial ได้นะคะแต่ adjective ตัวนั้นจะต้องเติม t ต่อท้ายนะคะ adjective ที่มี t ต่อท้ายนะคะสามารถเป็น adverbial ได้นะคะเราลองไปดูกันว่ามี adjective ตัวไหนเติม t บ้างนะคะ ไล่มาเลยค่ะ มีอันนี้ใช่ไหมคะ มีอันนี้ใช่ไหมคะอ่ะมี let ด้วย มี let ด้วยนะคะ แต่ let นี้มันอ่าเป็น มันไม่มีคำว่าลีอ่ะ มันเป็น let ของมันอยู่แล้วนะคะ นะ อ่ะ อ่ะ ลองมาดูกัน เราลองใส่คำว่า vigtigt ดูค่ะ แล้วเดี๋ยวเราลองมาอ่านอีกทีนะคะ vigtigt ก็คือสำคัญใช่ไหมคะ นะ มันสำคัญที่เราจะต้องเข้าไปนะคะ ก่อนที่ไฟจะติดนะคะ อ่ะ ลองอ่านทวนอีกทีก็ได้ค่ะ อ่ะ โลน่าเนี่ยบอกกับพวกเขานะคะว่าเธอเนี่ยเข้าไม่ได้ใช่ไหมคะ นะ และมันก็ทำไมคะ และมันก็สำคัญนะที่จะต้องรีบเข้าไปนะคะ ก่อนที่ไฟจะติดนะ อ่า ไปได้ไหมคะ คำมันไปได้ไหมคะ นะ ได้นะคะ อ่า ต่อนะคะ Marianne går rundt om huset og ser at et lille vindue til restauranten er ตุ๊ดตุ๊ดทำไมคะ นะคะ มาริอันน่ะ มาริอัน อ่า ไปที่รอบๆ ไปที่รอบๆของของบ้านใช่ไหมคะ อ่า แล้ว ไปที่รอบๆของบ้าน แล้วก็ไปเจออะไรคะ หน้าต่างบานเล็กๆอยู่นะคะ นะ ที่รีสอร์ทแอร์ ทำไมคะ หน้าต่างมันต้องทำไมคะ ยังไม่รู้ อ่านก่อน อ่านก่อนนะคะ หน้าต่างมันต้องทำอะไรสักอย่างนะคะ เซบาสเตียนนะคะ er ikke så er ikke så จุดจุด derfor kan han godt komme ind gennem det นะคะ เซบาสเตียน ทำไมคะ เซบาสเตียน come in นะคะ ผ่านเข้า ผ่านมันเข้าไปนะคะ ผ่านมันเข้าไปนะคะ แปลว่าอะไรคะ เอ่อ หน้าต่างมันต้องทำไมคะ เปิดอยู่ใช่ไหมคะ เขาถึงจะเข้าไปได้นะคะ อ่า อันนี้ เอ่อ ไม่ต้องดูแกมมาอะไรมากนะคะ สามารถไอ้นี่ได้เลยนะคะ หน้าต่างมันต้องเปิดเนาะ หน้าต่างมันต้องเปิดนะคะ เพราะว่าเซบาสเตียนตรงนี้บอกว่าเข้าไปใช่ไหมคะ อ่า นี่เซบาสเตียน er ikke så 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 ตรงคำว่า så ตัวนี้นะคะ Så แล้วตามด้วยคำแบบนี้นะคะ ช่องว่างก็คือเติมคำใช่ไหมคะ Så แล้วตามด้วยคำนะคะ มันจะหมายถึงมากนะคะคำว่า så มันจะหมายถึงมากนะคะอ่าเคยได้ยิน så varm ไหม så varm ร้อนมากจริงๆเลยนะคะ så kold นะคะ så kold หนาวมากจริงๆแบบนี้นะคะนะอ่า varm กับ kold มันก็เป็นกลุ่มคำอันไหนคะ adjective ใช่ไหมคะนะอ่าในบริบทนี้นะคะ เขาบอกว่าเซบาสเตียนเนี่ยเข้าประตูไอไอเข้าช่องหน้าต่างไปได้ใช่ไหมคะ แปลว่าเซบาสเตียนเนี่ยเขาจะต้องไม่อะไรมากคะเนี่ยไม่อะไรมากคะก็ต้องตัวไม่ใหญ่ใช่ไหมคะนะเราก็มีคำว่าไม่ใหญ่เป็นตัวเลือกด้วยนะคะนะคำอื่นไม่มีแล้วนะคะเอ่ออีกอ่ะลิลี่ก็ไม่ได้นะคะนะคะไม่ไม่ใหญ่นะคะอ่าน่าจะใช่ที่สุดแล้วนะคะเพราะเพราะเขาเข้าไปได้ใช่ไหมคะเขาเข้าไปได้นะเข้าช่องหน้าต่างได้ก็ต้องไม่ใหญ่นะคะนะอืม Lone og Marianne løfter ham op og hjælper ham ind นะคะนะแล้วก็โลน่ากับเอ่อมาริอันเนี่ยก็ยกช่วยกันยกเอ่อเซบาสเตียนขึ้นไปข้างในนะคะ Han løber hen til døren og åbner den นะ แล้วเขาก็รีบวิ่งไปที่ประตูแล้วก็เปิดมันนะคะ Lone skynder sig ind i køkkenet นะ แล้วก็เว้นว่างไว้ค่ะนะ Det heldigvis ikke er sket nogen นะคะ Hun bliver meget glad og giver Sebastian et stort knus og en håndtaske til slik นะอ่าอ่านยาวเลยนะคะอ่าเขาเข้ารีบวิ่งเข้าไปเปิดประตูใช่ไหมคะ แล้วก็อ่าโลน่ะก็รีบเข้าไปที่ครัวก่อนเลยนะคะ เป็นคอมมาแบบนี้อีกแล้วนะคะ เป็นคอมมาแบบนี้อีกแล้วเนาะ Det heldigvis ikke er sket nogen นะคะ ดีที่มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะตรงนี้เราต้องหาอะไรคะ conjunction ใช่ไหมคะ conjunction เนาะ ตามจริงเราก็เหลือ conjunction อยู่แค่ตัวเดียวนะคะ ก็คือ wo ใช่ไหมคะนะอ่าลองมาใส่เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราอ่าลองอ่านกันอีกทีค่ะ wo ใช่ไหมคะนะก็ make sense นะคะ มันอ่ามันเชื่อม มันมีสถานที่อยู่ข้างหน้าด้วยนะคะ คือเอ่อ køkkenet นะคะนะอ่าโลน่าโลน่าก็รีบเข้าไปข้างในครัวนะคะ ที่ใช่ไหมคะ ที่ที่โชคดีที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะนะ ikke er sket nogen นะคะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะนะเธอก็ดีใจมากๆเลยนะคะมากแล้วเลยนะคะ แล้วก็ giver Sebastian en stor knus นะคะ เข้าไปกอดซีบาสเตียนให้ให้กอดใหญ่ๆเลยนะคะ en stor knus นะคะ knus ก็คือเข้าไปกอดเอ่อกอดนั่นเองนะคะ ให้กอดใหญ่ๆเลยนะนะ แล้วก็ให้อะไรคะ halvtredser นะคะ halvtredser til slik นะคะอ่าลองลองเดาดูไหม ให้อะไรไปซื้อ slik halvtredser นี่หมายถึงเอ่อห้าสิบแบงค์ห้าสิบนะแบงค์ห้าสิบก็คือเป็นธนบัตรนะอ่าก็ให้แบงค์ห้าสิบไปอ่าซื้อขนมนะคะเนาะก็โชคดีนะคะที่ไม่มีไฟไหม้เกิดขึ้นนะคะนะก็ก็หวังว่าอ่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะได้อ่าฝึกหัดฝึกทำกันอีกแบบฝึกหัดหนึ่งนะคะ ก็ฝึกทำแบบฝึกหัดกันเยอะๆนะคะ จะได้อ่าพร้อมในการสอบนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะอ่าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ